สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้เราก็มาต่อกันค่ะกับเทพกระบี่มรณะนะคะ เรื่องนี้ก็สนุกมากๆเลยแล้วก็ยาวมากๆเช่นเดียวกันนะคะ เรามาถึงตอนที่ สาม แล้วค่ะเซียงเทียนมองดูร่างกายเล็กๆของเขาแล้วก็ถึงกับอ้าปากค้างใบหน้าของเขาแสดงออกถึงความสับสน ในรอบปีที่ผ่านมา ภาพเหตุการณ์ต่างๆในช่วงชีวิตที่แล้วของเขา มันได้ฉายซ้ำขึ้นมาในความทรงจำของเขาอีกครั้ง ความทรงจำยังคงแจ่มชัด ราวกับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ราวกับว่ามันได้สลักลึกลงไปในจิตวิญญาณของเขา ไม่ว่าจะทำอย่างไร เขาก็ไม่อาจที่จะลืมมันไปได้แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าในชีวิตที่แล้วของเขา เขามีนามว่าเจียนเฉิน หลังจากที่เขาได้ตายลง วิญญาณของเขาก็มาเกิดใหม่พร้อมกับความทรงจำเดิมที่เป็นปริศนา แม้ว่าเขาจะเพิ่งคลอดออกมาได้ แต่ความทรงจำทั้งหมดของเขายังคงถูกเก็บรักษาเอาไว้ เขาจึงรู้วิธีการพูด ตลอดจนบทสนทนาจากผู้คนรอบตัวของเขา ทำให้เขาได้ข้อสรุปคร่าวๆว่า ครอบครัวที่เขาได้อาศัยอยู่เป็นเช่นไร แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เขาได้รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่บนโลกใบเดิมอีกต่อไปแล้ว ที่นี่เป็นโลกใบใหม่ที่เจี้ยนเฉินไม่เคยได้ยินมาก่อนคฤหาสน์ที่เจียนเฉินอาศัยอยู่มีชื่อว่าเจียงหยาง คฤหาสน์นี้เป็นของหนึ่งในสี่ตระกูลหลักของเมืองลั่วเอ๋อ แต่ละตระกูลต่างขานอำนาจกันอยู่ บิดาของเขาเป็นผู้นำตระกูลเจียงหยาง มีนามว่าเจียงหยางป้า มารดาของเขามีนามว่าปายยุนเทียน ฮูหยินสี่ของเจียงหยางป้า แม้ว่านางจะไม่ใช่ฮูหยินใหญ่ แต่นางก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของตระกูล เพราะนางได้สมญานามว่าเซียนผู้เชี่ยวชาญแสง แม้ว่าเจี้ยนเฉินจะไม่เข้าใจว่าเซียนผู้เชี่ยวชาญแสงคือสิ่งใดกันแน่ แต่เป็นเพราะมันมารดาของเขาจึงมีฐานะสูงส่งภายในตระกูล ผู้คนมากมายต่างให้ความเคารพนับถือนางสำหรับตัวเจียนเฉิงเองเขาก็เป็นนายน้อยสี่ของตระกูลเจียงหยาง มีฐานะสูงส่งในตระกูล เจียนเฉิงก็มีพี่ชายสองคน พี่สาวหนึ่งคน พี่ชายคนโตมีนามว่าเจียงหยางหู่ พี่สาวมีนามว่าเจียงหยางหมิงเย่ และพี่ชายคนที่สามก็มีนามว่าเจียงหยางเคอ พวกเขาทั้งสี่มีบิดาคนเดียวกันแต่ต่างมารดา นอกจากเจียงหยางหูแล้ว เขาก็เคยพบกับเจียงหยางหมิงเย่และเจียงหยางเคอทั้งสองคนมาหลายครั้ง ทั้งสองคนนั้นอายุห่างจากเขาไม่มาก เจียงหยางหมิงเย่อายุมากที่สุด นางอายุสี่ปีห่างจากเจียนเฉิงถึงสามปี เจียงหยางเคออายุมากกว่าเขาสองปี นอกจากพวกเขาทั้งสี่ อย่างไรก็ตามก็มีเด็กๆอีกมากมายในตระกูล ในขณะนี้ก็มีพ่อบ้านสูงวัยคนหนึ่งเข้ามาหาเจียนเฉิงจากทางด้านหลังและพูดว่า นายน้อยสี่ขอรับ สายแล้วนะขอรับ หูหญิงกำลังรอท่านอยู่นะขอรับ เจียนเฉิงถึงกับสะดุ้งกลับสู่ความเป็นจริง เมื่อมองไปยังท้องฟ้า เขาก็เห็นว่าท้องฟ้ากำลังทอแสง บ่งบอกว่ายามค่ำคืนกำลังจะมาเยือน เขารู้ทันทีว่าตลอดทั้งบ่ายเขายืนนิ่งโดยไม่รู้สึกตัวข้าเข้าใจแล้ว ท่านเจียงไป อีกสักครู่ข้าจะตามไป เจียงไปเป็นพ่อบ้านตระกูลเจียงหยาง เขาดูแลในทุกๆเรื่องของตระกูล เพราะเหตุนี้เขาจึงค่อนข้างมีความสำคัญในตระกูล แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงพ่อบ้านคนหนึ่ง แต่เขาก็ได้รับความเคารพนับถืออย่างดี เทียบเท่ากับผู้นำของคฤหาสน์นี้ รอยยิ้มประดับบนใบหน้าของเจียงไป ขณะที่มองเจี้ยนเฉินอย่างคาดหวังตอนเจี้ยนเฉินอายุเพียงหกขวบ เขาก็สามารถเดินได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องให้ใครนั้นช่วย และเขาเรียนรู้ได้เร็วมาก เขาสามารถพูดได้ตอนอายุเพียงแปดเดือนเท่านั้น ไม่ใช่แค่พูดได้ชัด แต่ยังสามารถสื่อสารกับคนอื่นๆได้ ด้วยความสำเร็จเพียงสองสิ่งนี้ก็ทำให้เจี้ยนเฉินได้ถูกเรียกขานว่าเป็นอัจฉริยะ หลายคนต่างก็เฝ้ารอคอยวันที่เขาได้เติบโตขึ้นในเวลากลางคืน เจียนเฉินก็ได้ออกไปพร้อมกับมารดาของเขา ไปยุนเทียน เพื่อไปทานอาหารเย็นที่ห้องอาหาร ห้องอาหารที่ทั้งคู่นั่งอยู่นั้นมีความพิเศษ มีเพียงผู้นำคฤหาสน์ เหล่าภรรยาและบุตรทั้งหลายเท่านั้น เมื่อไปยุนเทียนและเจี้ยนเฉินมาถึงห้องอาหาร หญิงสาวที่งดงามทั้งสามก็ได้นั่งอยู่ที่โต๊ะทรงกลมตัวหนึ่ง พวกนางนั้นดูอายุราวยี่สิบปีสองในสามกำลังอุ้มเด็กอยู่ในอ้อมแขน หนึ่งในนั้นเป็นชาย อีกหนึ่งเป็นเด็กสาว เด็กชายอายุราว สามถึงสี่ ขวบ แข็งแรงสมบูรณ์ แต่อวบอ้วน เขาเป็นลูกคนที่สามของเจียงหยางป้า มีนามว่าเจียงหยางเคอ ขณะที่เจียงหยางเคอมองเห็นเจียนเฉิน ความเป็นอริและความเกลียดชังก็ผุดขึ้นมาในดวงตาของเขา เห็นได้ชัดเจนว่าเขาตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างไม่ว่าใครก็สามารถบอกได้ว่าเขานั้นไม่ถูกกับเจียนเฉิน หญิงสาวทั้งสี่ต่างรับรู้ถึงความเป็นปรปักษ์ที่ได้แผ่ออกมาจากเจียงหยางเคอไปยังเจียนเฉิน แต่ก็ไม่มีใครเสียเวลาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในความคิดของพวกนางนี่เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยของเด็กๆ ไม่ใช่เรื่องราวใหญ่โตอันใด เด็กอีกคนอายุราว สี่ถึงห้า ปี นางผูกแกะสองข้าง ดวงตาที่สดใสของนางมองไปยังเจียงหยางเคอที่ยังคงมีท่าทางไม่เป็นมิตร แล้วหัวเราะขึ้นมา เกิดเป็นลักยิ้มขึ้นบนใบหน้าทั้งสองข้าง ดูน่ารักเป็นพิเศษ แม้ว่าตอนนี้นางจะยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่ แต่แน่นอนว่าเมื่อนางเติบโตขึ้น ความงามของนางอาจเทียบเคียงได้กับเทพธิดา เด็กคนนี้มีนามว่าเจียงหยางหมิงเย่ เป็นบุตรคนที่สองของเจียงหยางปาและเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียว น้องสี่เจ้ามาแล้ว มาสิ มานั่งตรงนี้สิ เด็กหญิงโบกมือให้เจียนเฉิน ในเวลาที่นางได้เห็นเจียนเฉิน รอยยิ้มบนใบหน้านางก็ยิ่งงดงามมากยิ่งขึ้นเจียนเฉินผงกศีรษะของเขาเป็นเชิงทักทายเจียงหยางหมิงเย่ แล้วก็นั่งลงพร้อมกับมารดาของเขา ป๋ายยุนเทียนเริ่มตามใจเจียนเฉิน นางพูดอย่างอ่อนโยนว่า เสียงเอ๋อกล่าวทักทายท่านป้าและพี่ๆของเจ้าสิ เนื่องจากไม่มีทางเลือกอื่น เจียนเฉินมองไปยังเหล่าหญิงสาวที่ดูเอาแต่ใจ คารวะท่านป้าใหญ่ป้ารองป้าสาม พี่รองพี่สามตั้งแต่ที่แม่ของเขารู้ว่าเขาสามารถพูดจาได้ฉะฉาน นางรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้สอนหลักพื้นฐานมารยาทให้กับเขา ด้วยกรอบความคิดของเจี้ยนเฉินได้ไหลไปตามกระแส เขาไม่ได้คัดค้านการสอนของนาง เพราะสิ่งนี้เป็นประโยชน์ในระยะยาวบนโลกใบใหม่ของเขา ครั้งแรกเมื่อเขามายังสถานที่ที่เขาไม่รู้จัก เขาต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างมากมายในร่างกายใหม่เพราะเขาได้กลับชาติมาเกิดใหม่พร้อมกับความทรงจำดั้งเดิม เขายังรู้สึกว่าตัวเขายังเป็นเจียนเฉินอยู่ ลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา เขาไม่ได้คิดว่าชีวิตใหม่นี้จะเป็นของเขา แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็ค่อยๆยอมรับร่างกายแล้วก็ชีวิตใหม่นี้ ไม่ว่าจะคิดเช่นไร ป๋ายยุนเทียนก็คือมารดาของเขา แม้ว่ายังคงเป็นปริศนาอยู่ว่าความทรงจำในอดีตยังคงอยู่ได้เช่นไรกันพวกมันมาจากสถานที่แห่งหนึ่งจากอีกโลก ไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับโลกใบใหม่นี้ ดังนั้นเจี้ยนเฉินจึงตัดสินใจซ่อนความทรงจำของเขาเอาไว้ในส่วนลึกที่สุดของจิตใจ ตอนนี้ถึงเวลาที่เขาจะยอมรับชีวิตใหม่และมอบทุกสิ่งให้กับมัน หญิงสาวทั้งสามยิ้มให้แก่เจียนเฉิน หนึ่งในนั้นเป็นหญิงสาวสวมชุดคลุมสีทองหัวเราะขึ้น น้องยุ่น นี่แสดงให้เห็นว่าเสียงเถียนลูกเจ้าฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆ และหาได้ยากที่จะได้พบเห็นเด็กเช่นเขา เขาอายุเพียงแค่หนึ่งขวบเท่านั้น ข้าอิจฉาเจ้าจริงๆที่มีลูกที่ฉลาดเยี่ยงนี้ หญิงสาวคนที่พูดคือฮูหยินรองของเจียงหยางปา และเป็นแม่ของเจียงหยางหมิงเย่ มีนามว่าไปยู่ซวง ใช่แล้วน้องยุ่น สิ่งที่พี่รองพูดนั้นถูกต้อง เมื่อได้พบเจอเขาในแต่ละวันข้ายิ่งชอบเซียงเทียนมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้ หญิงสาวอีกคนซึ่งนั่งติดกับเจียนเฉิน นางเป็นฮูหยินสามซึ่งมีนามว่ายูเฟิงเยี่ยนพูดออกมา เซียงเทียนเป็นเด็กอัจฉริยะอย่างแท้จริง เดินได้ตอนหกขวบพูดได้ตอนแปดเดือน ไม่มีเด็กคนไหนในวัยเท่าเขาสามารถเลียนแบบเขาได้ข้าอยากรู้จริงๆว่าพลังเซียนในร่างกายของเขาจะมากขนาดไหน เมื่อเขาได้รับการทดสอบในอีกสองปีข้างหน้า ข้าหวังว่าเมื่อเวลานั้นมาถึง เขาจะทำให้พวกเรานั้นต้องตกตะลึง ลิงหลงฮูหยินใหญ่ ซึ่งดูมีอายุและเจ้าอารมณ์มากกว่าคนอื่นพูดขึ้น ขณะที่หลิงหลงพูดจบก็ได้มีเสียงอันลุ่มลึกของชายคนหนึ่งพูดมาว่า ข้าเห็นด้วย ข้าตั้งตารอพบกับความตกตะลึง เมื่อเสียงเทียนอายุสามขวบชายวัยกลางคนอายุ สามสิบ ปี เดินเข้ามาในห้องอาหารด้วยท่าทีของผู้นำ ด้วยชุดช้างเป่าสีขาว ประดับไปด้วยขอบสีทอง ผมสีดำยาวถึงไหล่ มันทำให้บรรยากาศในห้องอาหารผ่อนคลายลง ท่านพี่ ท่านพ่อ ทันใดที่เห็นชายคนนั้น ทั้งเจ็ดคนต่างก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกันแล้วก็เรียกชายหนุ่มออกมาแม้แต่เจียนเฉิงก็ยังไม่มีข้อยกเว้น เขาได้กล่าวออกไปอย่างนุ่มนวล แท้จริงแล้วชายผู้นี้ก็คือเจียงหยางปา ผู้นำตระกูลเจียงหยาง เจียงหยางปาเดินไปยังโต๊ะอาหารแล้วนั่งลงด้วยรอยยิ้ม เขามองเจียนเฉินแล้วถามว่า เซียงเอ๋อเจ้าอยู่ที่นี่มีความสุขดีใช่ไหม เจียนเฉินพยักหน้าของเขาขอรับ รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเจียงหยางปา เซียงเอ๋อหากเจ้ารู้สึกเหมือนถูกปิดกั้นให้อยู่แต่ภายในคฤหาสน์ที่น่าเบื่อแห่งนี้ เจ้าสามารถออกไปหาประสบการณ์ภายนอกได้ด้วยตนเองตามสบาย ข้าทราบแล้วครับท่านพ่อ เจียนเฉิงตอบ เจียงหยางปารู้สึกมีความสุขมากจนยากที่จะอธิบายออกมา ความฉลาดของเจียนเฉิงช่างแตกต่างจากเด็กอายุหนึ่งขวบคนอื่นๆ การทานอาหารระหว่างครอบครัวเป็นไปอย่างมีความสุข อาหารได้หมดลงอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นเจียนเฉินก็ได้กลับไปยังห้องของเขา ด้วยอายุประมาณเขา เขาควรที่จะนอนห้องเดียวกับมารดาเขา แต่ว่าเขาได้ร้องขอว่าเขาต้องการห้องของตัวเอง ในเรื่องคำขอนี้ เจียนเฉินยืนกรานอย่างแน่วแน่ไม่เปลี่ยนใจ ท้ายที่สุดไปหยุนเทียนจึงต้องยอมทำตามคำขอของเขา ในคืนนั้นเขาได้นั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียงของเขา มือของเขาทั้งสองข้างก็วางอยู่บนเข่าฝ่ามือของเขาหงายขึ้น เขามีท่าทางสงบนิ่ง เข้าสู่ขั้นแรกของการฝึกบัญญัติกระบี่นภา บัญญัติกระบี่นภาในโลกก่อน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เจี้ยนเฉินได้ฝึกฝนมาถึง ยี่สิบ ปี และได้กลายมาเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา มันเป็นเคล็ดวิชาบ่มเพาะพลังที่หาได้ยาก และน่าเกรงขามยิ่ง เป็นเคล็ดวิชาที่ลึกซึ้งและแข็งแกร่งมาก บัญญัติกระบี่นภาเป็นสิ่งที่เจี้ยนเฉินพบโดยบังเอิญ เมื่อครั้งที่เขายังเป็นเด็ก เขาได้ตกลงไปในหุบเขาขณะที่เล่นอยู่ในภูเขาโดยวิธีการอะไรบางอย่างเขาได้รอดชีวิตมาได้ โดยตกลงไปในแอ่งน้ำ เมื่อเขาลืมตาตื่นขึ้นเขาก็พบว่าเขาติดอยู่ในถ้ำ มีปลาเพียงอย่างเดียวเป็นอาหารของเขา หลังจากค้นพบคัมภีร์เล่มนี้ เขาก็ได้แต่ฝึกฝนวิชานี้ หลังจากฝึกฝนมานานนับสิบปี เขาก็ได้บรรลุเคล็ดวิชา สามารถออกจากถ้ำนี้ได้เจียนเฉินเป็นเด็กกำพร้าจากสงคราม เขาได้รับการเลี้ยงดูโดยปู่และย่า นับจากที่เขาติดอยู่ในถ้ำก็ผ่านมานับสิบปี เมื่อกลับไปถึงก็พบว่าท่านทั้งสองได้จากเขาไปแล้ว หลังจากเคารพศพของพวกเขาทั้งสอง เจียนเฉินได้ออกจากหมู่บ้าน บนหุบเขาเล็กๆ แล้วก็ออกไปเผชิญโลกเพียงลำพัง เจียนเฉินยอมรับอะไรก็ตามที่ได้มาจากชีวิตเก่า และยอมรับในชีวิตใหม่ของเขาด้วยการยอมรับนี้เขาก็เริ่มบ่มเพาะพลัง แล้วก็ชำระล้างกายเป็นเวลาครึ่งปี เพื่อให้ร่างกายของเขาเตรียมพร้อมที่จะกลับมาแข็งแกร่งดังเดิม โอ้น่าสนใจมากเลยค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่สามของเทพกระบี่มรณะนะคะ เดี๋ยวตามหวานไปค่ะ ในตอนที่สี่ของเทพกระบี่มรณะนะคะ ท่านใดที่ฟังอยู่ในขณะขับรถก็ขับรถปลอดภัยกันทุกท่านนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ฟังอยู่ที่บ้านก็ฟังเพลินๆค่ะสำหรับนะคะเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องเอาไว้ เราจะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้รู้ว่าหวานได้อัปโหลดวิดีโอขึ้นมาแล้วนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ